สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ วันนี้เปิดตัวมาด้วยบอนสีหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมาเจอมาดูอะไรเนี่ยตัวนี้เนี่ย เห็นไหม ปลูกแล้วก็ต้องเดินเลาะดู โอ้ย
มันงอตัวออกมา มันงอตัวมาหาเรายังกับหัวงูอ่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เหมือนงูไหมคะ โอ้ ปรับตัวยังกับงูเนี่ยตกใจหมดเลย <laughs> เอาไปอยู่โน่นอย่าขึ้นมาอีกเด้อ พาชมเพลินๆหลายต้นเลยนะคะเนี่ย เห็นดอกไม้สวยๆก็เลยเอามาฝาก สวยไหมคะ <laughs> มีหลายต้นเลย เก็บภาพมาให้ชมนะดอกไม้ข้างทางพวกนี้นะชมดอกไม้ก่อนที่จะไปปลูก พืชให้ดูวันนี้ มีพืชหัวชนิดหนึ่งนะ เก็บไว้นานแล้วไม่ได้ปลูกสักทีเห็นต้นไม้ข้างทางเลยเอามาให้ผู้ชมชมเผื่อ ใครสนใจอยากจะปลูกไม้ประดับ บ้านแบบนี้บ้างนะคะแบบนี้ไม่ได้รดน้ำยากนะคะถ้าเป็นแบบนี้ ดูแลก็ง่ายนะคะเนี่ย ปลูกตากแดดได้นะ เดี๋ยวต่อไปไปดูการปลูก บอนสีนะคะนี่ต้นกล้าบอนสี อันนี้แม่ใหญ่บ้านสวนเอาหัวขึ้นมาใส่กระป๋องไว้ <laughs> ก่อนอื่นขอใส่ถุงมือก่อนเพราะว่าดินเปียกฝนตกหลายวัน เนี่ยเอาออกมาให้ดูเนี่ย เอาหัวมาวางไว้ในกระป๋องเนี่ย จนเกิดใบใหม่ขึ้นมานะ มีหัวยังไม่เกิดใบก็มี เนี่ยกระถางเตรียมมาแล้วล่ะเอาใบไม้แห้งรองแต่ว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ก็เลยเปียกหมด <laughs> ดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ แม่แยกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นเลยนะเอาดินธรรมดานี่แหละผสมกับขุยมะพร้าวเพราะว่าปลูกใหม่ จะล่อให้รากเขาออกมาก่อนปลูกใหม่ๆเนี่ย อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย ไหนแม่ใบเกิดใหม่หมดแล้วอันนี้เป็นบอนสีฮกลงนะ ถ้าเราปลูกแบบเนี้ย มันจะติดไวด้วยแล้วก็หัวเข้าเดิมเข้าแก่อยู่แล้วปกติถ้า ไม่เอาออกจากดินเนี่ยป่านนี้ก็คงจะ เป็นกอใหญ่แล้ว ป้ายสีแล้วล่ะ แต่ว่าแม่แยกเอามาวางไว้ตรงนี้ไม่มีเวลาปลูกสักทีวันนี้ก็เลยจะเอามาปลูก ถ้าปลูกแบบนี้ถ้าออกมาเนี่ยเป็นกอใหญ่มากเลยนะ กระถางนี่เป็นพุ่มเลยแหละ ใครอยากได้สวยๆก็ลองปลูกแบบนี้ลองดูนะ ปลูกเสร็จก็จะเอาน้ำเนี่ยในอ่างปลานี่แหละเนี่ยมีปุ๋ยขี้ปลาอย่างดีเลย นี่ อันนี้แก้วรั่วนะ กระถางเดิม กระถางเก่าไม่ใช่กระถางเดิม จะเลยเอามาตักน้ำรดง่ายดี เนี่ย ก็วางไว้ตรงนี้แหละฝนตกนะครับ ทีนี้ก็วางไว้ตลอดเลย
พอเราปลูกแล้วเราก็มาเดินดูบ้างนะคะ ดูแลเขาดูว่า สีโตแล้วสีเป็นยังไง มีศัตรูมากวนไหมนี่ เดี๋ยวจะพาดู ต้นนี้รู้สึกว่าจะมีศัตรูมา อย่างใบนี้นี่เว้าๆแหว่งๆนะคะ ก็คิดว่าก็คงจะมีศัตรูมากินตอนกลางคืน ก็ไม่รู้ตัวอะไรเพราะว่าไม่ได้ลงมาดู แล้วนี่ก็เจาะเป็นรูๆเลยนะคะเนี่ย ถ้ามันเจาะแบบนี้ใบก็ไม่สวย จะตัดทิ้งจะอะไรก็ได้ แต่แม่ยายแอ้สวนไม่ได้ตัดออกนะ ก็จะเอาไว้แบบนี้แหละ นี่หลอดใหม่มา อันนี้ที่สีเขาไม่ค่อย แดงจัดจ้านเพราะว่าแม่ยายแอ๊กวางไว้ในร่มนะ ใต้ชายคา
ปลูกบอนสีก็เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปนะคะ ปัญหาเยอะมากเลยนะนี่มาดูต้นนี้ นี่ใบแหว่งหาย นู่น มองไปข้างล่างเห็นรากฟูๆแต่ว่า <laughs> พอดีมาเห็นนี่ตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอา ตัวเจ้านี่ออกนะคะเนี่ยเห็นไหม มากัดโอ้รากฟูหมดเลย ขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ก็จะจัดการ ทำใหม่ การปลูกในวันนี้ทำคลิปนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังเหลือว่านอยู่นะคะมีหัวขาวๆ เหลืออยู่3หัวส่วนจะเป็นว่านอะไรนั้นก็ รอชมคลิปต่อไปนะคะดินเก่าก็ยังเหลืออยู่ก็จะใช้ดินนี่แหละดินผสมกับปุ๋ยมะพร้าวนะไม่ได้ผสมปุ๋ยคอกเลยนะคะ เพราะว่าปลูกใหม่ๆมันจะทำให้ ต้นพืช ถ้ามันเค็มจัดดินเค็มจัดนะมันจะเจริญเติบโตช้าชะงักการเจริญเติบโตนะคะ อ่ะวันนี้ก็ต้อง รอชมคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ